คอลัมน์คันปาก มิติใหม่ ช่วงนี้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็ยังปิดอยู่ ซึ่งคณะกรรมาธิการต่างๆ ก็เดินหน้าในการประชุมตามปกติ ส่วนคณะกรรมาธิการหรือกมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ หรือพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 สภาผู้แทนราษฎร ก็เดินหน้าต่อ โดยเหล่าสสหรือตัวแทนรวมถึงหน่วยงานต่างๆ ก็เดินหน้าเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน ซึ่งผู้สื่อข่าวได้ไปดักรอนักการเมืองเพื่อขอสัมภาษณ์ประเด็นในแต่ละวัน ซึ่งประเด็นข่าวการเมืองในช่วงนี้มีทั้งในและนอกประเทศถือว่ากำลังเดือด โดยประเด็นในประเทศคงหนีไม่พ้นเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.พยายามสอบถามกับทางสส ว่าตกลงแล้วเรื่องเป็นอย่างไรบ้าง โดยคนที่เดินมาได้ทันเวลาพอดีคือรัฐมนตรีหนิม จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่กำลังเดินเข้าห้องประชุม แต่ก็ได้แวะทักทายสื่อมวลชน ทางเหยี่ยวข่าวจึงถามไปทันทีว่าเรื่องครม.เป็นอย่างไร ทางรัฐมนตรีหนิมที่ได้ยินก็หัวเราะ พร้อมบอกว่ายังไม่รู้เลย จากนั้นก็เดินเข้าห้องประชุมไป และเมื่อเข้าไปในห้องประชุม จุลพันธ์ก็ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม เจ้าตัวก็ได้คุมการประชุม ถึงแม้จะเกิดเรื่องเล็กน้อย แต่เจ้าตัวก็สามารถดำเนินการประชุมไปได้อย่างเรียบร้อย เมื่อเข้าสู่การประชุมปกติ ที่สามารถถ่ายทอดสดออกมายังนอกห้องประชุมได้ หนิมได้ดำเนินการต่อ และได้กล่าวว่า ท่านกรรมาธิการครับ วันนี้จะมีมิติใหม่คือท่านพริษฐ์ติดภารกิจ แต่ฝากคลิปวิดีโอคำถามไว้ ผมอนุญาตครับ จากนั้นได้ยินเสียงหัวเราะในห้อง ทางจุลพันธ์ที่ได้ยินก็หัวเราะเช่นกัน แล้วกล่าวต่อว่า ให้ใช้วิดีโอถามเอา แล้วฝากเพื่อนๆจดคำตอบไปให้ท่านพริษฐ์ด้วยครับ จากนั้นก็หัวเราะอีกครั้ง แม่แม่ไม่รู้ไปโดนเส้นอะไรจุลพันธ์หัวเราะลั่นออกมาเลย แต่ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่จริงๆนั่นแหละ